เราไปเจอไปเห็น เขาก็จะบอกว่า พระองค์นั้นเข้า เทวดาองค์นี้เข้า นั่งสักพักหนึ่งอ้าวพระอินทร์เข้าอย่างนี้นะฮะ
อืม
นั่งสักพักหนึ่งอ้าว องค์นี้ออกองค์โน้นเข้ามาอีกแล้ว อย่างเงี้ย
อืม
แล้วไปเจออยู่เรื่อยๆ ที่ผมสงสัยว่าแล้วมันมาได้ยังไง เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกในร่างกายของคนคนหนึ่งนี่
อ่าฮะ
ครับ อย่างนี้นะ
ไม่รู้จิตก็หนีไปไหนนะ มันก็พูดกันไปอะโยม
ครับ
ก็ ภิกขุที่ท่านทำเรื่องทรงมา16 ปีเนี่ยอาจารย์สุระเนี่ยท่านก็มาบอกมันไม่มีอะไร ใช่เรื่องจริง นี่ท่านก็ระดับไปต่างประเทศทรงมา ก็ไม่ใช่อีกอะ วันก่อนเป็นฆราวาสสำนักทรงมาก็มาเลิก เจ้าสำนักทรงเอง พอเขารู้พุทธวจนะเขาก็เลิกเขาก็ไม่อยากไปอบาย เพราะคติของผู้มีมิจฉาทิฏฐิเนี่ยคือนรกหรือกำเนิดเดรัจฉาน
คือ ก็หมายความว่ากลุ่มพวกนี้เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่มีมิจฉาทิฏฐิ ใช่ไหมครับ
ยังเข้าใจผิดอยู่
ครับ ทีนี้ถ้าเขายังดำรง ทิฏฐิอย่างนั้นอยู่ ยังผิดอยู่อย่างนั้น ที่ไป ของเขาก็จะเป็น นรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยอย่างนั้นหลังจากตายไปอย่างนี้นะ
ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
ทีนี้ ผมเคยฟัง ท่านอาจารย์พูดว่า เมื่อสัตว์ ได้กายแล้วเนี่ย
อืม
มันก็จะไม่สามารถที่จะ มีสัตว์ตัวอื่นเข้าไป แย่งกายนั้นได้
อืม
สัตว์ตัวนั้นก็จะต้องอยู่กับกายนั้นจนกว่ากายนั้นจะแตก
แตกทำลาย
อย่างนั้น
ไปดูพระสูตรที่พระเจ้าตรัสการได้อัตตาสามอย่าง อัตตาที่ประกอบด้วยมหาภูตธาตุสี่อัตตาที่สำเร็จด้วยใจ อัตตาที่สำเร็จด้วย สัญญา อัตตาที่เป็นอรูปเนี่ยนะ สำเร็จด้วยสัญญา ก็ พระองค์ก็เปรียบเทียบ นะเหมือนหัวเนยใสนะ ในข้นเนี่ยนะ คือพอได้อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วจะไม่ได้อย่างอื่น คนที่ได้อัตตาที่สำเร็จด้วยใจก็จะไม่ได้อัตตาที่สำเร็จด้วยมหาภูตธาตุสี่ นะ ไม่ได้อัตตา ที่สำเร็จด้วยสัญญาตัวนั้น
แล้วถ้า เขารู้อยู่แล้วเนี่ย <coughs> ว่า คติที่ไป มันไม่ดี ถ้าเขายัง ไม่อยากจะไปเขาก็จะต้องแก้ไข ปัญหาของทิฏฐิที่ผิดของเขาเพื่อกลับเข้าสู่
ถูกต้องถูกต้อง สัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิให้ได้
ถูกต้อง
นะครับก็มีทางเดียวอย่างนั้น
ใช่ ใช่ เพราะว่าดูแล้วมิจฉาทิฏฐิ ก็แรงพอกับผิดศีลห้านั่นแหละโยม ก็คติที่ไปก็ไม่ดีเหมือนกัน แล้วก็เป็นหนึ่งใน กุศลและอกุศลกรรมบท10ในข้อสุดท้ายคือมีมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิมีอะไรบ้างพุทธเจ้าก็ตรัสไว้จำนวนมาก
ขอบพระคุณครับ
เพราะถ้าตรงนี้ไม่ผ่านก็โสดาบันก็ไม่ได้
คือ ที่ผมคุยด้วยเนี่ยบางคนเนี่ย เขาก็อยากจะ เขาก็อ้างว่า บางคนเขาก็อ้างว่าเขาเนี่ยปัจเจกพุทธเจ้าเลยนะ
อืม
ปัจเจกพุทธเจ้า มาอยู่ในร่างเขา
อืมอืม
ซึ่ง มันก็บอกไม่ถูกเลยเพราะว่า เท่าที่ผมรู้มาปัจเจกพุทธเจ้าก็ถ้าพูดกันง่ายๆก็เหมือนพระพุทธเจ้านี่แหละเพียงแต่ว่าไม่สอนเท่านั้นเองใช่ไหมครับ
อืมอืม
แล้วเมื่อไปแล้วนี่จะกลับมาอยู่ในร่างกายสกปรกอย่างเรานี่ยังทำไม
เข้าใจผิดตั้งแต่แรกนะ
ครับ ใช่
แค่พระอรหันต์ก็ไม่ได้แล้วพระอรหันต์ก็ ไม่กลับมาในสังคตธรรมแล้ว
ครับ
นะ
เพราะฉะนั้นคนที่เข้าใจผิดอย่างนี้ ก็ต้องแก้ไขปัญหานี้ให้ได้ถ้าไม่อย่างนั้นก็ไปอบายแน่อย่างนั้น
ก็ต้องแก้ได้ก็นั่นก็คือ ศรัทธาผู้เจ้ายังไม่พอ เพราะว่าผู้เจ้าสอน แบบหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้ฟังผู้เจ้า เขาก็ไปมีทิฏฐิอีกแบบหนึ่ง แต่ก่อนไม่ค่อยได้ยินนะเดี๋ยวนี้ได้ยินเยอะเนี่ยเดี๋ยวนี้ทรงผู้เจ้าเนี่ยเยอะเลย ทรงคนอื่นไม่ขลังแล้วต้องทรงผู้เจ้า